สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อ อยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นนะครับมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนรวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาอัปเดตราคาของ iPhone 11 อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการอัปเดตในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมแบบนี้ท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone 11 มาใช้งานนะครับแล้วอยากจะดูราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนซื้อ ก็สามารถมาดูคลิปนี้ก่อนได้นะครับซึ่งก็จะมีทั้งราคาเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตเป็นราคาล่าสุดมาให้ได้เปรียบเทียบราคากัน เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 11 เริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อนสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับ iPhone 11 New Box เป็นล็อตผลิตใหม่ปี 2023 นะครับขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับจากราคาปกติ 19,900 บาท ก็ลดราคาเหลือ 16,100 บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 6 สี แต่ว่าก็จะมีเป็นบางสีเท่านั้นนะครับสำหรับความจุมี 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์สินค้าก็เป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ส่วนร้านที่ 2 นะครับ iPhone 11 without adapter เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับผลิตปี 2023 เช่นเดียวกัน ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple นะครับจากราคาปกติ 24,900 ลดราคาเหลือ 16,200 บาทสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์ถ้าเลือกเป็นความจุ 128 กิกะไบต์ก็ 18,390 บาท วิธีการจ่ายเงินนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้รวมถึงอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับเขาให้ผ่อนสูงสุดถึง 10 เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ 1,620 บาทต่อเดือนเท่านั้น อยากจะผ่อนกดเข้าไปที่ลิงก์ไปสอบถามก่อนได้นะครับสินค้าก็เป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายจาก Lazada นะครับ iPhone 11 ร้านนี้ก็เป็นร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องก็เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย จากราคาปกติ 24,900 ลดราคาเหลือ 16,500 บาทสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 11 จากแอป Lazada นะครับราคาโดยรวมก็จะอยู่ที่ประมาณ 16,000 ถึง 16,500 แต่ว่าเราสามารถใช้คูปองส่วนลดหรือว่าโค้ดส่วนลดลดราคาได้เพิ่มเติมนะครับยังไงแล้วอยากจะซื้อของร้านไหนหรือว่าอยากจะดูรายละเอียดก่อนซื้อนะครับท่านก็กดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปได้เลยนะครับส่วนราคาจากทางด้านแอป Shopee นะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันขายโดยทางร้าน iStudio iPhone 11 New Box นะครับจากราคาปกติ 22,100 ลดราคาให้เหลือ 16,100 บาท วิธีการจ่ายเงินนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้นะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีตอนนี้ร้านนี้มีเฉพาะสีขาวเท่านั้นนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 ซึ่งร้านนี้ก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้าด้วยนะครับสำหรับ iPhone 11 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 16,200 บาทสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์นะครับถ้าเป็น 128 กิกะไบต์ก็ 18,500 วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับแล้วก็ยังจัดส่งให้ฟรีสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Shopee ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับที่ลิงก์ของ Shopee ปิดท้ายกันที่ราคาจาก Banana IT นะครับ iPhone 11 ความจุ 64 กิกะไบต์เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับราคาล่าสุดขายอยู่ที่ 16,200 บาทตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถสั่งซื้อได้นะครับหรือว่าจะไปซื้อที่หน้าร้าน Banana IT โดยตรงก็ได้นี่เป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 11 นะครับในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมท่านชอบของร้านไหนนะครับก็สามารถสั่งซื้อกันได้ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac iPhone 11 มี 3 แบบให้เราเลือกนะครับแบบแรกเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมซื้อได้ที่ราคา 5,190 บาทส่วนคนที่เป็นลูกค้า dtac แบบรายเดือนที่มีอายุการใช้งาน 90 วันขึ้นไปหรือว่าท่านที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับก็ซื้อได้ที่ราคา 6,690 บาทซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นแพ็กเกจรายเดือนเดือนละเท่าไหร่ส่วนโปรที่ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้าก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้า dtac แบบรายเดือนนะครับอายุการใช้งานมากกว่า 12 เดือนขึ้นไปนะครับซื้อได้ที่ราคา 6,690 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าท่านไหนที่อยากจะผ่อนได้นะครับเป็นโปร dtac สบายเปย์ผ่อนเพียงเดือนละ 530 บาทต่อเดือนเท่านั้นสำหรับรายละเอียดของแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตรายเดือนนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 แพ็กเกจแบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 ซื้อได้ที่ราคา 5,190 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 4,800 บาทนะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ 9,990 บาทโปร 1099 ซื้อได้ที่ราคา 7,190 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 9,290 แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 10,390 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 120 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ประมาณ 1,500 บาทนะครับ ซึ่งทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 นะครับ เป็นของค่าย True Move H iPhone 11 ราคาล่าสุดนะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 8,900 บาท มีให้เลือก 2 สีนะครับ สีขาวแล้วก็สีดำสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์สั่งซื้อออนไลน์ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,200 บาทนะครับ เฉพาะการซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจเท่านั้น ถ้าซื้อเป็นเครื่องเปล่าไม่ได้รับส่วนลดนะครับ แล้วการสั่งซื้อออนไลน์เราสามารถเลือกให้เขาจัดส่งเครื่องไปให้เราถึงบ้านได้เลยนะครับสำหรับรายละเอียดของแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตรายเดือน แบบแรกนะครับก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบัน True Move H แบบรายเดือน ซื้อได้ที่ราคา 8,900 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับ ซึ่งโปรนี้เราไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 11,150 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ ลูกค้าใหม่ท่านที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ที่ราคา 8,900 เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 3,210 บาท โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 11,150 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,675 บาท โปร 1099 ซื้อได้ที่ราคา 12,600 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ สัญญาในการใช้งานมี 12 เดือนทุกโปร ส่วนโปรสำหรับการเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนก็ซื้อได้ราคา 8,900 นะครับ สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์ ซื้อได้ที่ราคา 8,900 บาท เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 3,210 บาท โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 10,300 นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แต่ว่าจะมีสัญญาในการใช้งาน 2 ปีนะครับ โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 11,150 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,675 บาท สัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ ส่วนเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 17,200 บาท นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 11 จากทางด้านค่าย True Move H นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้โดยตรงที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ เราจะไปปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 11 ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 17,200 บาทสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์นะครับ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมี 2 แบบให้เลือกนะครับสำหรับแถวด้านบนเป็นรุ่นที่ใส่ได้ทุกซิมนะครับ มีให้เลือก 2 แพ็กเกจก็คือเป็นรายเดือนเดือนละ 899 ซื้อได้ที่ราคา 11,500 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 นะครับ โปร 599 ซื้อได้ที่ราคา 13,100 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 บาท ส่วนแถวด้านล่างนะครับ เป็นรุ่นที่ใส่ได้เฉพาะซิม AIS เท่านั้น มีให้เลือก 2 แพ็กเกจนะครับ ก็คือเดือนละ 1199 ซื้อได้ที่ราคา 6,490 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 4,000 นะครับ ถ้าเลือกเป็นโปร 599 ก็ซื้อได้ราคา 11,200 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ทั้ง 2 แบบจะมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดในช่วงกลางเดือนนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 11 ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตนะครับ ท่านชอบแบบไหน สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรนะครับ ดูราคาแล้วดูโปรโมชั่นแล้วชอบของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายนั้นได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ